ต้องล้างค่ะ ก็ไม่สะอาดเนาะ ต้องล้างค่ะ แต่ว่าเขาหมักมาแล้ว ปลาก็จะรสชาติอร่อย เนี่ยใช้มือนะคะทุกคน เรากินปลาเราก็ต้องใช้มือค่ะ แต่ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ ก็กินกับ มือเลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ อร่อย เขาหมักมาแล้วนะคะ ปลาเขาหมัก เนี่ยใช้มือนะคะทุกคน เรากินปลาเราก็ต้องใช้มือค่ะ แต่ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ ก็กินกับ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ น้ำปลาร้าที่ ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นหมูหมูทอดแดดเดียว เยอะ เพราะว่าย่อยง่ายเนาะ มาเด้อยี่ชวนนะ ชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยนะเด้อ อืมเลยอืม ทานข้าวเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้ ทานปลาค่ะ อันนี้ ปลาทอด มาเด้อ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะ ขึ้นไปมือเลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ อร่อย เขาหมักมาแล้วนะคะ ปลาเขาหมักอร่อย อืม ทานปลาเราก็ต้องดูแลด้วยนะว่าเขามี <laughs> มันมันดีค่ะ เขาก็จะมีก้างนะคะเพื่อนๆ ทานปลาต้องใช้มือเนาะ อันนี้ลูกเขาทานไปหมดแล้วเหลือไว้ให้ให้ยายอิดแค่นี้ <laughs> ก็ยังเหลือให้แม่ปลานิลแดดเดียว เนี่ยยิดชอบกินตรงกระปุกกระพุงเขาเนี่ยมันดีปลานิลแดดเดียว เนี่ยยิดชอบกินตรงกระปุกกระพุงเขาเนี่ยมันดีเยอะ เพราะว่าย่อยง่ายเนาะ มาเด้อยี่ชวนนะ ชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยนะเด้อปลาแดดเดียว ทอดปลาแดดเดียวซื้อมาค่ะเพื่อนๆซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็มาทอดเองค่ะ แล้วก็มากินกับนี่ค่ะ อืมเลยอืม ปลานิลแดดเดียว เนี่ยยี่ชอบกินตรงกระปุกกระพุงเขาเนี่ยมันดีข้าวสวย ข้าวสวยก็ปั้นได้ค่ะ จิ้มแจ่วเลย อืม มาแล้ว แต่จะทอดเขาหมักมาแล้วอันนี้ลูกเขาทานไปหมดแล้วเหลือไว้ให้ให้ยายอิดแค่นี้ <laughs> ก็ยังเหลือให้แม่ อืมเลยอืม อันนี้ลูกเขาทานไปหมดแล้วเหลือไว้ให้ให้ยายอิดแค่นี้ <laughs> ก็ยังเหลือให้แม่มาแล้ว แต่จะทอดข้าวหมักมาแล้วข้าวสวย ข้าวสวยก็ปั้นได้ค่ะ จิ้มแจ่วเลย อืม มาแล้ว แต่จะทอดข้าวหมักมาแล้ว หมูก็ เนื้อหมูไม่ต้องทานเยอะค่ะทานปลาปลานิลแดดเดียว เนี่ยยี่ชอบกินตรงกระปุกกระพุงเขาเนี่ยมันดี เราไปล้างเราก็เพิ่มเราก็เพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าบ้านยี่เนี่ยชอบทานนัวๆ ทานนัวๆนิดนึงอร่อย อืม ทานปลาเราก็ต้องดูแลด้วยนะว่าเขามี อืมเลยอืม เยอะนะคะทุกคนสามีกับลูกก็ทานไปแล้วไปทำงานกันหมดแล้วทีนี้นี่ก็ทานคนเดียวค่ะ นี่ก็ทำงานบ้านอยู่เนาะแล้วก็คุยกับเพื่อนๆอยู่ ยุ่งอยู่อร่อย อันนี้เป็นปลานิลนะคะ อร่อยค่ะ ทานข้าวเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้ ทานปลาค่ะ อันนี้ ปลาทอด อร่อยค่ะ ต้องล้างค่ะก็ไม่สะอาดเนาะ ต้องล้างค่ะ แต่ว่าเขาหมักมาแล้ว ปลาก็จะรสชาติอร่อย อีกก็ล้างนะ อีกก็ล้างอีกแล้วก็แล้วเราก็คลุกเกลือเกลือน่ะเพิ่มนิดหน่อย แล้วค่อยทอด เราต้อง <laughs> มันๆดีค่ะเขาก็จะมีก้างนะคะเพื่อนๆทำปลาต้องใช้มือเนาะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะน้ำปลาร้าที่ ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นหมูหมูทอดแดดเดียว อร่อย อืม ทานปลาเราก็ต้องดูแลด้วยนะว่าเขามีมือเลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ อร่อย เขาหมักมาแล้วนะคะ ปลาเขาหมักมาแล้ว แต่จะทอดเขาหมักมาแล้ว มาเด้อ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะ ขึ้นไปปลาแดดเดียว ทอดปลาแดดเดียวซื้อมาค่ะเพื่อนๆซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็มาทอดเองค่ะ เราก็มากินกับนี่ค่ะ ใช้มือนะคะทุกคน เรากินปลาเราก็ต้องใช้มือค่ะ แต่ไม่มีข้าวเหนียวค่ะก็กินกับ มือเลย ขออนุญาตนะคะ อร่อย เขาหมักมาแล้วนะคะ ปลาเขาหมักนี่ก็ล้างนะ นี่ก็ล้างอีกแล้วก็แล้วเราก็คลุกเกลือเกลือน่ะเพิ่มนิดหน่อย แล้วค่อยทอด เราต้องอันนี้ลูกเขาทานไปหมดแล้วเหลือไว้ให้ให้ยายอิดแค่นี้ <laughs> ก็ยังเหลือให้แม่พูดกับคุณทักทายกันเพื่อนๆเช้ามาเราต้องทานข้าวค่ะ อืม ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะน้ำปลาร้าที่ ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นหมูหมูทอด แดดเดียว แจ่วเราก็จะนี่เป็นค่ะน้ำพริกแล้วนี่ค่ะก็เป็นพริกผงใส่น้ำปลาร้านัวๆใส่น้ำอ่าน้ำปลาแล้วใส่ผงนัวบีบมะนาวใส่อีกนิดนึงค่ะปลานิลแดดเดียว เนี่ยยี่ชอบกินตรงกระปุกกระพุงเขาเนี่ยมันดี อร่อยค่ะ นี่ก็ล้างนะ นี่ก็ล้างอีกแล้วก็แล้วเราก็คลุกเกลือเกลือน่ะเพิ่มนิดหน่อย แล้วค่อยทอด เราต้อง ใช้มือนะคะทุกคน เรากินปลาเราก็ต้องใช้มือค่ะ แต่ไม่มีข้าวเหนียวค่ะก็กินกับ ทานข้าวเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้ ทานปลาค่ะ อันนี้ ปลาทอดมาแล้ว แต่จะทอดข้าวหมักมาแล้วข้าวสวย ข้าวสวยก็ปั้นได้ค่ะ จิ้มแจ่วเลย อืม เยอะนะคะทุกคนสามีกับลูกก็ทานไปแล้วไปทำงานกันหมดแล้วทีนี้นี่ก็ทานคนเดียวค่ะ นี่ก็ทำงานบ้านอยู่เนาะแล้วก็คุยกับเพื่อนๆอยู่ ยุ่งอยู่ข้าวสวย ข้าวสวยก็ปั้นได้ค่ะ จิ้มแจ่วเลย อืม เยอะ เพราะว่าย่อยง่ายเนาะ มาเด้อยี่ชวนนะ ชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยนะเด้อนี่ก็ล้างนะ นี่ก็ล้างอีกแล้วก็แล้วเราก็คลุกเกลือเกลือน่ะเพิ่มนิดหน่อย แล้วค่อยทอด แล้วแจ่วเราก็จะนี่เป็นค่ะน้ำพริกแล้วนี่ค่ะก็เป็นพริกผงใส่น้ำปลาร้านัวๆใส่น้ำอ่าน้ำปลาแล้วใส่ผงนัวบีบมะนาวใส่อีกนิดนึงค่ะ อืมเลยอืม แจ่วเราก็จะนี่เป็นค่ะน้ำพริกแล้วนี่ค่ะก็เป็นพริกผงใส่น้ำปลาร้านัวๆใส่น้ำอ่าน้ำปลาแล้วใส่ผงนัวบีบมะนาวใส่อีกนิดนึงค่ะ หมูก็ เนื้อหมูไม่ต้องทานเยอะค่ะทานปลายังกลาง ตูด้วย นี่ค่ะจิ้มแจ่ว อืม อืม อืมเลยอืม